เฮ้ยผมลำด้วยป่ะผมลำบนฟ้าด้วยป่ะ
ลำบนฟ้าลำยังไง
ใช่ใช่ นี่ไงหมุนซ้ายหมุนขวาดูดิเห็นป่ะ
อ๋อ อ๋อ
ผม
อแออแอวะ
ลำได้ใช่
ตอนยอนต้าตอนยอน
ออละเนออละเนเอละนออละเนเฮ้ยมีคนบินอยู่บนหัวเรามีหนึ่งตี้เด้
กล้าลงเลยเนี่ย
จะเลยเต็มขุมตาเลยไม่ใช่หรอ เออมันลงแล้ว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 ไป
จวดจ้าเราวิ่งมาแล้วเว้ย
ผมจะไปฆ่ามัน
มีปัญญา
เจอ
นั่น
เจอเจอ
แม่นบ่ล่ะแม่นบอกปัญญาบ่ล่ะ
I need some rune crystals.
ของผมเป็นบักปัญญา
เฮ้ย ปัญญาก็บ้าแล้ว
คนละตัวกันยังวะ
อ้าว เอาพี่แซมไปเลยพี่
เอ้า
ผมเป็นกล่องไปแล้วอ่ะ
โบสต้องโบส3ตัว
อ่ะฮะเห็นแล้วครับผมรับทราบ
โอ้ยโดนหัวเฉย
แต่ว่า เฮ้
โอ้โ
ย
เฮ้ยยา
หตรงพี่โบสได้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 โบสวิ่งออกมาวิ่งออกมาแล้ว2ตัว2ตัว2ตัวตัวโบส
ระวังระวังระวัง ใช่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 วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ซ้ำพี่ซ้ำพี่ซ้ำพี่เออสวยสวยมันโดดออกมาโดดมาโดดมาตรงศพเดินเลยศพตะกี้ละตัวเดียว
สามสาม
นี่ตามตัวเออ
โอเค
เออ
สวยสวยสวย
สวย
มาดิวะ
สุดยอดสุดยอดซ้ำแม่งซ้ำแม่งเลยซ้ำซ้ำไม่ซ้ำมันซ้ำมัน
มามามา
โอ้ผมไม่ปืน20นัดก็พอ
เออ
เพิ่มยิงมาจากบนโบสถ์ปะ วิ่งมาแล้ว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 
โอ้ตั้งไก่โพด
การน้ำแข็งการน้ำแข็งการน้ำแข็งด้านข้าง
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
เจ็บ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 
ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
เดี๋ยวบอลต้องสูงให้บอลต้องสูงให้
ชุบอยู่ชุบอยู่
ตาย เฮ้ย
เออ
เย่
มึงว่ามึงเก่งบ่
เอ้ยเอา
มึงอย่า
เออ
คักว่ะเออเออมึงยาเลยมึงเด้อ
เด้อ มึงว่ามึงเก่งบ่อย่านะ เมื่อคืนยิ่งฝันไม่ดีอยู่เมื่อคืนน่ะ
เข้ามาดิวะ
ฝันว่า
ฝันว่าเหยียบมะนาวมาตื่นมาเปรี้ยวตีนเลย
โอ้ยเอาเรื่องไป
<laughs>
โอ้ย
อย่าเด้อ
ใช้ได้ใช้ได้
ปืนกระบอกนี้ลงคาถาไปแล้วเด้
คาถาอะไรสิ
อายุวันโนนีโอสอัมสตองเลยไหม
ไซโคเจ็ตอาร์มสตรองโอ
เฮ้ย
้
เล่นคาถายากเหมือนกันนี่หว่า
สาธุ
พี่เรามีรถเรามีรถอยู่นะรถพี่แซมรถ
เออ
ลดเท่าไหร่ โอเคครับขอบคุณครับ
เอ้ยตะกี้ของแต่งตะกี้มาจากอีสานนะเว้ย
ยังไงสิ
ทำไมสิ
คอมเพนเดอร์
แล้วถ้ามันไปอยู่แถวแถบเหนือ
คอมเพนเจ้า
อยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้
คอมเพนผีเบ้า
หาก้อน
ไปด้วยไปด้วย
เอา
เตรียม
ไปด้วยไปด้วย
ไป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 
ปืนนะพ็อป ถือปืนในมือไว้ถือปืนในมือไว้เตรียมตัวมีปะทะ
ไป โอเค
ถือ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 
แน่ใช่ผม
รับทราบรับ
ถือไว้
เดี๋ยวเรา
ทราบ
ถือไว้
จะไล่ล่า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 
พร้อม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 
มันจะไล่คันตะกี้ ข้างหน้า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 
ได้ไง
มี
เรายิงระยะหวังผลดิยิงระยะหวังผลดิ
เจ็บเจ็บ reload อยู่ โอ้มันเจ็บแล้วว่า
เอายิงหน้าแบ่งกันแบ่งกันหน้าหลังแบ่งกันหน้าหลังตอนไหนเจ็บข้างหลังเหรอ
ข้างหน้าเอาข้างหน้าก็ได้เอาข้างหน้าก็ได้ข้างหน้าเจ็บ
เออโดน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 
ข้างหน้าเจ็บข้างหน้าเจ็บข้างหน้าเจ็บจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตาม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 ไปซ้ายไปสิไปซ้าย
ตาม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 
จะตายแล้วจะตายแล้ว
มันลงหลังเนินยิงไม่ได้ตามตาม ตาม
ออกซ้ายออกซ้ายสวย
ไปไหน เออ เออเอ
น็อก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 
อ
นี่แน่
สวย
เออ
ไหนคันข้างหลังอยู่ไหน
ฟาร์มศพมันเดี๋ยวก็ขึ้นคือตรงนี้มีศพเยอะนะระวังนะเผื่อมีคนแถวนี้ระวัง
โอ้โอ้โอ้โห ใช่ใช่ใช่
มีศพเยอะมีศพเยอะรีบขึ้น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 
ไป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 ที่อื่นก็ต่อไปที่อื่นก็ต่อไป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 
ไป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  ไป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 ปิดเพลงในรถให้ผมได้ไหมเนี่ย
เจ้าสีฟังเพลงอะไร
ยอดมนุษย์ของ PUBG หน่อยไหม
อ๋อ Power Four โอ
เออ Power Flow หน่อย้ไหม
ย เพลงมันร้องยังไงสิ
เออใช่ต้องให้เทพลุงแบบร้องเลยมันถึงจะคือ
I'm nothing. I'm nothing. And the burning be right there.
Nothing, no nothing, nothing's getting in our way.
เออ
And nothing.
อืม
And nothing.
อื ม
And the burning to my way.
Nothing, nothing, nothing's getting in our way.
เอ้ ย
The not can see it, you can see it.
เอ้ ย เอ้
Gonna skin my way.
ย เอ อ
Not can see it, the rock can see it.
น็อกหนึ่ง
โอเคสวย
สวยสวยในบ้านเห็นปะ
วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ใช่ไม่ใช่บ้านฟ้าบ้านฟ้าไม่ใช่บ้านเห็ด
โอเคบ้านเห็ดบ้านเห็ดโผล่พี่เนาะชั้นสองโอ้ยอุ้ยเอดับฟุกชุบได้ฟุกกลางโล่กลางโล่วิ่งกลางหันกลางโล่ทีนึงกลางกลางไอ้น้ำแข็งไฮวอลเดี๋ยวโดนหัว
โอ้ยแม่นเกิน
ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ดันเข้าซุงต่อเดี๋ยวเติมยา
มันชุบเพื่อนแล้วชุบเพื่อนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคได้ก่อกระบอกใหม่แล้ว
มันต้องออกพี่ใจเย็นเราใจเย็นได้เราโฮรอได้เรามีบังเกอร์สร้างเองได้พี่
ผมว่าเราโดนเข้าหลังแน่เลยว่ะตรงไหน
เฮ้ย
โอ้ยตรงนี้กลางตรงนี้กลาง
วะ
กลาง กลาง
โอ้มันจ่อยับยับเลย
พี่แซมต้องอ้อมไปแล้วพี่โชว์แล้วพี่อุ้ย4ตัวพี่แซมระวัง3ตัว โอ้เหลือ17ตัวโคตรเยอะ
โอ้ไม่ตาย
สวยละ
ไม่ตายพุกมา
ต้องวิ่งมา พี่แซมขับไปป่ารับพี่เรามาเอาไว้จากที่นี่กันไปอยู่มุม
3
กลางนึง
2 1
ไปออกขวาออกขวาไปออกขวาไป
ไปไปไป
เออไปอยู่ขวาเดิน
โอเค
ระเบิดระเบิดระเบิดวิ่งพี่แซม ระเบิดลง
ลงเออ